สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโคกหนองนานะครับ คลองไส้ไก่ของเรามีบัวนะ มีบัวสายแล้วก็นี่ปลูกบัวฉัตรนะครับ บัวหลวงเป็นบัวฉัตร นะปลูกไว้แค่กอเดียวครับ ตอนนี้เริ่มขยายนะครับ เพราะว่า เริ่มแตกกอนะครับ สวยมากนะครับนี่ดอกตูมเขานะครับ ออกเยอะเลยเต็มไปหมดนะครับ บานเวลาบานเขาก็สวยนะครับ บัว ฉัตรเนี่ย ก็กินฝักได้นะครับ กินเม็ด แล้วก็ ดอกนี่ก็ไปบูชาพระนะครับ แล้วก็เง่านะครับ เง่าเขาก็ทานได้ นะครับดอกเขา เป็นสีชมพูนะครับ ดอกเขาจะตูมนะครับ ถ้าเป็นบัวหลวงเนี่ย ดอกเขาจะ เรียวยาวนะครับ บัวฉัตรจะเป็นตุ่มๆป้อมๆนะครับ ก็พามาให้ดูนะครับของไฟไก่ ของเรา ปลูกบัวฉัตรเริ่มขยายนะครับ แถบนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ เดี๋ยวแถบนู้นจะเอาสีขาวไปปลูกนะครับ เพื่อสลับสีกัน เอาไว้ ประดับ แล้วก็ใช้ประโยชน์นะครับบูชาพระแล้วก็ เอาฝักไว้ทานได้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ